ถ้าอยากกินจริงๆไปซื้อห้าสิบเก้าบาทก็ดีนะนี่เพื่อค่าส่งยี่สิบเลยนะ ถ้าส่งมันเจ็ดสิบเก้าเพื่อนถ้าเราไปซื้อเองมันห้าสิบเก้าบาท อ่ะมาเดี๋ยวตักออกมาใส่ถ้วยดีกว่าเดี๋ยวน้ำโมกินไม่ได้ ตอนก็กระตึงกระตึงอ่ะ ว้าวเขียวหวานไม่ได้กินนานแล้วอุ้ยมือสั่น มือสั่นนะเพื่อนหิวข้าวเหมือนกัน มา ลุยไปครับจวดถ้ามีแค่มีไข่ก็น่าอร่อยนะ เมื่อก่อนชอบไปกินตามพวกร้าน นานละแต่เวลาจอดต่างจังหวัดก็จะซื้อเขาเรียกว่าอะไรมา มาม่าเวลาจะกินก็เป็นมาม่าที่เป็นมาม่ารสเขียวหวานนะแล้วก็ซื้อข้าวไข่เจียวแล้วก็เอามาม่าราดลงไปมันก็เหมือนกินข้าวไข่เจียวกับแกงเขียวหวาน <laughs> นี่ก็เป็นเขียวหวานไก่ไงมาเพื่อนๆทานด้วยกัน อืม อร่อยเข้มข้นเดี๋ยว สรุปว่ามันเป็นคลิปเขียวหวานไก่หรือว่าคลิป เค เอฟ ซี คลิปแบบรวมๆกัน อร่อย แต่เราดอกกินนะตอนเราพริกป่นโรยตรงในเครื่องแล้วอีกนะมันก็เผ็ดขึ้น
มันเผ็ดใช่ไหมล่ะ
อืมเราออกเผ็ดอยู่ลูกไม่น่ากินน่า
กินข้าวกับไข่
นี่เอาพริกป่นเนี่ยใส่ไปเลย นี่ลองดูนะเพื่อนนะถ้าอยากเผ็ดก็โอ้เผ็ดแน่เลยใส่ใส่สอง เดี๋ยวเราจะไปตักโดนข้าวเขาช้อนใหม่ดีกว่าโอ้มีไก่หลายชิ้นอยู่นะเพื่อนๆเมื่อกี้ตอกกินเป็นชิ้นหนึ่งก่อนที่จะมารีวิวอะแล้วก็เมื่อกี้กินไปอีกชิ้นหนึ่งก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีประมาณเจ็ดชิ้นอะนี่ โอ้นี่ใหญ่โอ้เจ็ดแปดชิ้นนะฮะ แต่ว่าถ้ากินคนเดียวก็พอได้อิ่มอยู่นะนะห้าสิบเก้าบาท อ่ะให้อ้วนกินอ่ะ
มึงยัดใส่ปากเขาหมดเลยนะเดี๋ยวห้องหกแม่ถือเอง
ระวัง อ่ะ
อืม
ดูได้กินไหม
มันจืดชืดไก่มันมีรสชาติ
ฮะไก่มันก็เค็มอยู่นะ
อืม แบบ
ลองก่อนอ่ะ
แป๊บนึงก่อนได้ไหม
ทำอะไร
ลูกเคี้ยวเพิ่งกินเฟรนช์ฟรายกันเข้าไปทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋ออ๋อ อ่ะงั้นก็ถือไว้ก่อนโอเค กำลังเคี้ยวเป็นไฟกันอยู่เดี๋ยวลองก่อน
ใช่
อ๋อจะตัดไก่ให้ลูกไว้ก่อนเนาะ
ขอตัดใช่ตัดไว้ก่อน
ตัดภาพมาที่ของเรา ใครไม่เคยลองทำลองทำดูนะเวลาอยากกินอะไรเผ็ดๆก็เอาพริกป่นใส่ไปโหดู บับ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  ลูกว่าสีแกงเขียวหวานไก่แม่งคล้ายๆนั่นนะเพื่อนๆแม่งกลายเป็นเหมือนแบบแกงกะหรี่ <laughs> แกงกะหรี่มันจะออกเผ็ดๆนิดๆเนาะอ่ะ ลุยขอยัดจวด ต้องรสชาตินิดเดียว
นั่งลงละ
อืมอืม อ้ามอ้ามโอ้ยอ้ามน้ำเสียงอ้ามโอ้ชอบนะนะ
อืม
เดินมามาดึงอยู่เหมือนกันนะ อย่านอนกินข้าวลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลูกไม่นอนกินข้าวลุกขึ้นนั่งลง สอนลูกก็ปล่อยให้ลูกนอนชิวเลย
เอาก็ตอนลูกกินลูกก็นอน เอ้ยก็นั่งอ่ะ
ก็ขึ้นมานั่งก็นั่งกินก็เคี้ยวก็เคี้ยวไม่ให้นอนเคี้ยว ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ปล่อยอยู่กันไม่ได้สองแม่ลูกเนี่ย เขาไก่ตกไปงั้นเดี๋ยวเรากินเอาไก่นี่มาใส่โอ้ร้อนๆนะ เอาไก่นี่มาใส่ในนี้ โหน้ำมันเยอะเลยครับ ไปนะครับ สูตรนี้ต้องลองเนาะ ขอชิมมันบดทั้งหน่อย
อืม
นะ เดี๋ยวแต่จริงๆใส่มะเขือเทศก็อร่อยนะเพื่อนๆลองดู เนี่ยมันบดอะมะเขือเทศ